ถ้าพูดถึง Google แล้วแอมมี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนจะนึกถึง Search Engine หรือว่าเครื่องมือช่วยในการค้นหาใช่ไหมคะ หรือไม่ถ้าทันสมัยขึ้นมาหน่อย ก็จะนึกถึง AI ปัญญาประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Bard แต่จริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ย Google เขากำลังมีโครงการที่จับมือกับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ในการพัฒนากล้องจุลทรรศน์ที่สามารถตรวจจับมะเร็งได้อยู่ด้วยนะคะ เจ้าเครื่องมือนี้มีชื่อว่า ARM ARM หรือว่า Augmented Reality Microscope นะคะ ก็เป็นกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ที่ช่วยให้แพทย์หรือว่านักพยาธิวิทยาสามารถที่จะตรวจจับเซลล์มะเร็งได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเหมือนกับมีผู้ช่วยนะคะ หรือว่ามี second opinion ก็คือความเห็นที่ 2 นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้ในการรักษา หรือว่าวินิจฉัยอาการของผู้ป่วยโดยตรงนะคะ แต่ว่าใช้งานอยู่ในห้องแลบเท่านั้นเอง เครื่องมือนี้เนี่ยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ร่วมมือกับ Google ในการพัฒนานะคะ ทุกวันนี้มีอยู่ทั้งหมด 13 เครื่องด้วยกันค่ะ ประสิทธิภาพจากการใช้งานเบื้องต้นดีทีเดียวนะคะ โดยหน้าตาเนี่ยก็คือจะมีขนาดกล้องที่ใหญ่หน่อยนะคะ ในขณะที่ตัวเครื่องก็จะเป็นสีเบจ นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวไปเชื่อมต่อกับกล่องที่ใส่อุปกรณ์ AI อยู่ข้างๆด้วยค่ะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือให้ใส่สิ่งที่ต้องการจะตรวจสอบเข้าไปในถาดแก้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในเครื่องนี้นี่แหละค่ะ และก็จะสามารถตรวจสอบดูได้นะคะ คือเครื่องก็จะระบุเป็นแสงสีเขียวสว่างแบบนี้ค่ะ ว่ามะเร็งเนี่ยอยู่ที่จุดไหนบ้าง ก็จะขึ้นมานะคะ และจะถึงขั้นบอกถึงความรุนแรงของมะเร็งได้เลยละค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จากสถาบันที่มีชื่อว่ามิตรที่เป็นหน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไรที่รัฐบาลสหรัฐเขาให้มาตรวจสอบเทคโนโลยีนี้อีกทีนะคะ เขาก็บอกค่ะว่าอุปกรณ์นี้เนี่ยมันทำงานควบคู่กันไปกับแพทย์ หรือว่านักพยาธิวิทยาได้โดยไม่จำเป็นต้องมาแทนที่กันก็คือ อุปกรณ์นี้มีแล้วมันไม่แย่งงานแพทย์แน่ๆว่างั้นเลยค่ะเขาบอกว่าทำงานประสานกันไปนะคะ หน้าจอหนึ่งก็แสดงผลปกติอีกหน้าจอหนึ่งก็แสดงผลที่ AI ตรวจสอบพบนะคะ ในขณะเดียวกันยังเชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ได้ด้วยค่ะ ในช่วงเวลาที่ก็มีจำนวนประชากรเข้าสู่วัยสูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกทีนะคะ นอกเหนือไปจากนี้ยังเชื่อว่าน่าจะกลายมาเป็นผู้ช่วยค่ะ เป็นคนที่มอบ second opinion หรือว่าความคิดเห็นที่ 2 ได้สำหรับแพทย์ที่ทำงานอยู่ในห้องแลบเล็ก ๆ ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองอยู่ในชนบทนั่นเองนะคะ และก็ยังเชื่อด้วยค่ะว่าจะกลายมาเป็นเพื่อนที่ช่วยในการ train หรือว่าช่วยฝึกสอนนักพยาธิวิทยารุ่นใหม่ ๆ ได้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้จริง ๆ แล้วเนี่ยก็มีความพยายามของหน่วยงานกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะ ที่จะเก็บข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลค่ะ แต่ปรากฏว่ามันใช้ความจุเยอะในการเก็บข้อมูลจะต้องใช้มากกว่า 1 กิกะไบต์เลยนะคะ แน่นอนต้องมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น แล้วก็ต้องมีสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นสำหรับการจุเครื่อง Data นี้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ไม่เหมาะสมค่ะกับหน่วยงานที่เป็นห้องแลบขนาดเล็ก ๆ หรืออยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ARM เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าราคาก็ถูกกว่าด้วยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 90,000 จนถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ และก็ยังสามารถเก็บข้อมูลเป็นสไลด์ภาพเดียวได้นะคะ ไม่ได้ต้องเก็บทั้งหมดเป็นก้อนใหญ่ ซึ่งกว่า Google จะเข้ามาพัฒนาโครงการนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ คืออันดับแรกค่ะทาง DIU ที่เป็นหน่วยงานดูแลด้านนวัตกรรมกลาโหมเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าจะเป็นบริษัทที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์นะคะ เพราะว่าเชี่ยวชาญเรื่องของ Big Data หลังจากนั้นคัดเลือกมาเหลือ 39 รายค่ะ และก็คัดจนกลายมาเป็น Google ในที่สุดที่ดูแลเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะ แต่ในฝั่งของฮาร์ดแวร์เนี่ยเป็นบริษัท Jenoptik ค่ะ ซึ่งคุณอาชิมากุปตาที่เป็นผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์และแนวทางระบบสุขภาพของ Google Cloud เขาบอกนะคะ ว่าเขามีการพัฒนาอัลกอริทึมทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันค่ะ เพื่อให้สามารถที่จะตรวจจับมะเร็งได้ทั้งมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็การแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติด้วยนะคะ นี่ก็นับได้ว่าเป็นความร่วมมือที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ที่บริษัท Big Tech เข้ามามีส่วนร่วมทำให้ได้เกิดประโยชน์เป็นวงกว้างต่อสาธารณสุข และก็วงการแพทย์ไม่ใช่เพียงแค่ผลประโยชน์ทางพาณิชย์เท่านั้นค่ะ